ผมนายทรงชัยพินิจมนตรีครับหรือเหล็กครับวันนี้นำเจ้าแปดแสนครับ เป็นทายาทของป๋าปังแปดริ้วนะครับกับแม่ดวงใจมาให้พี่น้องได้รับชม แล้วก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับเป่าแปดแสนปีนี้อายุ6 ปีครับ เปิดผสมที่ 3,000 บาท ไปกลับนะครับ รับฝาก เข้าคอร์สวันละ200 บาทครับ แล้วแต่แม่พันธุ์จะระยะเวลาแล้วแต่เจ้าของแม่พันธุ์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับธนกิจฟาร์มควายไทย สำหรับเป่าแปดแสนที่ เป็นเวทีอันทรงเกียรตินะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงควายครับสำหรับงาน ของมข.นะครับงานขอนแก่น หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกหน้าเวทีแห่งนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ800,000แห่งอุดรธานีครับ